สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้มาบุกครัวแม่น้องมิวป้าลุงเอ้ย แม่น้องมอสเข้าครัวแกงหน่อไม้ป้าลุง แกงหน่อไม้
สด
แกงหน่อไม้สดเด้อป้าลุงเอ้ย เขยหล้าไปซื้อมาให้มื้อเช้านี่ ฝากเงินนำเขยหล้า ฝากเงินนำเขยหล้า เขยหล้าเพิ่นก็ซื้อคือกันป้าลุงเอ้ย ซื้อ 2 โล น้องมอสได้โลหนึ่งป้าลุงเอ้ย ซื้อโลหนึ่ง มื้อนี้บุกครัวแม่น้องมิวลุงเอ้ย แกงหน่อไม้สดสู่กินลุง แกงใส่เห็ดนางฟ้าพอนะป้าลุง เห็ดออกแล้วป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งช่องน้องเยี่ยมได้เลยป้าลุง อันนั้นก็สิเป็นผัก ผักใส่แกงหน่อไม้นั่นเนี่ย อ๋อ ตกหม้อหนึ่งพอดีป้าลุงเอ้ย น้องนิวกำลังปาดหมาก หมากก่อน บักอื้อป้าลุงเอ้ย แม่นบ่ บักบวบ หรือบักอื้อ บักอื้อน้อยป้าลุงเอ้ย กำลังแกง ใส่ปลาแดก ใส่หยังเกาะลืมนะ โอ้ เตารุ่นได้นี่นะ
เตารุ่นแม่มิว
แม่น้องมิวเฮ็ดเองนะป้าลุง ไอ้เตานี่นะ โอ้ เตาแบบนี้บ่ทนแม่น้องมิวว่า เอาแบบนี้อย่างทน เอากระขุแล้วก็เอาปูนใส่เลย หรือดินบ่แม่ กระขุดินวะเนี่ย
แล้วก็เอาดินซีเมนต์
เอาดินซีเมนต์ใส่ โอ้ แบบนี้ก็ได้บ่ คักเด้
แม่น้องมิวเฮ็ดคักได้
แบบนี้มันบ่อยากทนป้าลุงเอ้ย ต้องแบบนี้
บ่จักเฮ็ดได้ แม่น้องมิวนะ
สุดยอดเลย คักอีหลีเตาแล้วกับป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวเอาพื้นใส่โลด ป้าลุงเอ้ย แม่น้องมิวนี่สลาดเลย
หักน้ำมันยังบ่ทันละอยากซ้ำป้าลุงเอ้ย ฮัก
กินข้าว
ฮักอะ เอ้า บ่ได้ว่าฮะ
บ่อยากบ่เดี๋ยวนี้
บ่ ฮักก็นอนตื่น <laughs> นอนตั้งแต่เมื่อคืน ฮักก็นอนตื่นบ่ มันจักโมงเลย 11 โมง 12 โมงเลย
มันฮักก็นอนตื่น เนาะ สบายดีพี่น้อง น้องมอสนะ ลูกชายโทนของแม่ว่าฮักก็นอนตื่นจ้ะ
แกงหน่อไม้สดแซ่บอยู่แล้วป้าลุงเอ้ย
เปื่อยละเอียด
พอแล้ว เอาเห็ดใส่ ใส่เห็ดป่ะเนี่ยป้าลุงเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดออกแล้วบ่ ออกหลายแล้ว มันบ่ได้เบิ่งลายมือเลย มีแต่น้องเยี่ยมรีวิวให้ป้าลุงเบิ่ง
บ่หลายปานใด
บ่หลายบ่
บ่แรกมันจะเก็บอยู่ได้อย่าว่ามัน
มื้อเช้าน่ะจะเก็บสองถุงสามถุงเดียวไปซะ
เอาไปร่วมได้ลูก
อ๋อ
ไปร่วม
ข้าวแกง แกงบ่
เขาเจ้าแกงกินนะคะ และเขาเจ้ามาปัวนะคะ ไม่ยังกินแม่น้องมอสก็เลยเอาไปหายพระเจ้า
เก็บเห็ด เก็บเห็ดไปให้
สองถุง
เก็บเห็ดให้เขาเจ้าบ่ลุงไง เขาเจ้าบ่มีแนวกิน เขามารวมก็เลยเก็บเห็ดไปให้
กินเป็นอัมพาต
เป็นจั่งใดแซ่โอ้ใส่กระปูเน่าพร้อมอันนั้นน่ะ
โอ้สดๆนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวว่าใส่กระปูเน่ามันก็คักกว่าแหล้ว
ปูเหนามี
ปูเน่าบ่มีบ่
ก็ต้องเบิกไปที่เนินเลย
ไปได้ขากระปูเหนาไว้
อืม มันเยี่ยมไป จะชัวยังลืมเลย <laughs> อ้าหมอหนึ่งเลยปะลุงไอ้ ใส่ทอด
มาเดี๋ยวปวด
ยังทนพดอยู่
ปวดซะก่อน
ตาหัวซะก่อนหูอื้อปะลุงไอ้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอาปีกไก่ไงหูหูอื้อ เดี๋ยวใส่เบิ่งมากินมาลุงไอ้
คนบ่ย่านเด้
กำลังกินมาลุงไอ้ บ่ได้ถือขาตั้งกล่องมา
สบายดีป่าลุง
เอาเฮ้ยเอา
สบายดีป่าลุง
เขา
แม่เขาเจ้าเจ้า
อะโช ป้าเจ้าคือป้านี่เขาหายพิเศษเลย
สบายดีพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่
ไปใช้บ่กินบ่ น้องมี่บ่กินบ่
กินลูก
ไปกินอยู่ลุมบ่
ไปกินดิป้า
กินอยู่ป่าล่างก็บ่วงก่อน
ไปด้วย เออน่าเอาเลยเว้ย
ก็บ่วงมาหา
นับเขาอีแม่
ป่าเลย
เออ
น้องพี่ตกหนักขึ้นยัง
สบายดีป้าลุง
เอาวะ
ไปเด้อป้าลุงมากินข้าวนำกันเด้อ
เขาตอนเที่ยงมาลงไง
น้องเยี่ยมกับน้องครอบครัวน้องเยี่ยมเนาะ ได้มาห่วมผ้าขาว กับอันเพื่อนนั่นครอบครัวแม่มิวเนาะ
อืม แม่นมาลงไง
เพิ่นได้อันหน่อไม้มาแกงสู่
หน่อไม้
แกงมาสดปลาลุง
อันเอื้อยกินเนาะ ก็ยังอันให้ป้าลุงมากินน้ำเด้อ <laughs> ขอบใจเด้อน้องเยี่ยมแล้วก็แม่ ได้อาหารมาให้ป้าได้กินน้ำพร้อม
ลอยแค้นล่ะบ่ลุงเอ้ยมื้อนี้ก็ตั้งกล้องมา
น้องวัดเราบ่ทันได้กินดอกน้องวัดเดี๋ยวเนาะ
กินก่อน
แซ่บแย่ปลาลุงเลยแกงเองก็แซ่บเองอยู่ได้ล่ะ
เออ
น้องเบิ้งกินเถอะหนึ่ง
แกงเอง เบิ้งลงละลูกหละเบิ้ง
ใช่
นางลง
เดี๋ยวน้อง
นางลงไอ้เบี้ยเอามา
ใช่นี่
ก็นางอันนั้นให้นาง
บอใส่ลูก
ไม่ใช่โต๊ะ
ยำมา ใส่กระโถก่อนใส่
เอามาสิ
ยัง
ยำมาฮะยำมา
หมุนไม้
ขามาเดี๋ยวแม่ประดวนขามา
เลย
ยำมายำมา
บ่เข้าติปะ
ขามา
เอาแกงให้นายกิน
โอ้ข้าวบุรี
ขามาแม่ร้านเคย
ข้าวจะกินของเจ้า
ร้านนี่มานั่งทางหลังก็ได้ร้านเคย กินทันท่านี่มานั่งทางหลังน้องมัดนี่ก็ได้ ขามาขามาจังแซ่บนี่
เอาเอาเอา เอานี่ นี่เด่น
โอ้ยแซ่บนะบ่ลุงเอ้ย
กิน
กินหลายๆคนจังแซ่บปะลูกเอ้ย
ตัก
แม่นบ่ลุง
ตักใส่กันลูกบ่ แซ่บเหมือนแซ่บ
กินหน่อยคนกันมันสิบ่แซ่บ
ไอ้กินหมูเบิดมาให้แม่เด้อเขาเด้อ
มื้อนั้นอันน้องเยี่ยมมัน
นี่บ่
เอิ้นให้ไปกินปลา ไปห่วมมัน ปลาขาวตอนน่ะเที่ยงนะกินกับแม่น้องเยี่ยมสองคน
<laughs>
เอาลาบปลา
เอาไปไปนี่
กับบ่แซ่บปลาลูกเอ้ยย้อนว่าบนบ่หลายคน
กินสองคนบ่ บ่แซ่บ อืม
หลายคนก็แซ่บแล้ว
เป็นยังได้แซ่บบ่แกงหน่อไม้
โอ้ย
แซ่บ
อุ้ย
แซ่บบ่น้องมี่
แก้ว
โอ้บ่ไล่กินข้าวเจ้าวะนะ
แม่น้องเยี่ยม
ไปบ่แซ่บก็แซ่บเอาเองปะลุงเลย
อยากเอาไป
มันอย่างนี้เขา
ยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
หอมเถอะวะ
เว้ยให้เขาเศร้าเลย
มาลูกให้ป้า
ให้กิน
เดินหัวน้ำแม่แม่บิวยับไป
เอาบ่บ่บ่กินบ่
น้องมิว
กินก่อนกินเลย
ตักเขานั่น ทางปากมันน่ะเจ้าบ่ตักไว้มันแข็ง
บ่วงบ่
มาถือถ้วยของแม่มิวแข็งกระแดอยู่
ยับเข้าเลยปะ ยับเข้าอีกได้
เทบวงจะได้ไปทำมิว
เข้ามาโอ้ยก็มีเลยเนาะบวงนี่น่ะ เยอะแยะ
ยังไปบ่ได้
ก็มาก็มาหลายๆคนจังแซ่บ
แกงหน่อไม้ซุ่มลงเอ้ย
อีกันแน่
รสชาติแซ่บ
มันยังอีกครึ่งหม้อบ่ได้ปรุงเลย
<laughs> นี่ครึ่งหม้อเนาะ
ยังอยู่ครึ่งหม้อ สีมือแม่น้องเยี่ยมแกง
กินข้าวเจ้ามาลงเอ้ยน้องเยี่ยมกินข้าวเหนียวบ่
บ่แม่ น้องมิวได้นี่
กินข้าวเจ้า
แซ่บ
<laughs> ได้บ่กินข้าวเหนียว
มีแต่กินพอกินข้าวเจ้าวะนี่
เบียด
ใส่ข้าวเหนียวได้ซะ
แก้วได้มีอยู่ข้าวเหนียวก็มี
แซ่
แซ่บแซ่บเออกินข้าวเจ้าลงเบิ่ง
โอ้แซ่บ
แล้วน้องบิ๊
อย่ามาบิว ให้พี่อ้ายเขาน้ำลึก
แซ่บหอมมาก
ฝีมือแม่น้องเยี่ยมแซ่บขนาดเลย
แซ่บเพิ่นว่า ตะกี้ว่าสิบ่กินข้าวลุงเห็นข้าวเจ้าก็เลยอยากกินข้าว <laughs>
มื้อนี้ก็มีปลาลุงมาห่วมน้ำเอก
กินน้ำกันมาแต่พี่น้องแล้วปลาลุงเลย
แม่น
เอ้ยน้องของแม่น้องเยี่ยมน่ะลายได้ลุงเอ้ย
<laughs> 12คนบ่ลงไง
ลาย ลูกแม่นี่มีเก้าคน
เก้าหัว
อยู่แถวอยู่ข้างๆกันลาย
เก้าคนบ่
แม่
อ๋อ
เก้าแหละ
น้องเยี่ยมนั้น แม่ของแม่น้องเยี่ยมนั้นได้ลูกเข้าคนปลาลุงเลย
ป่าตัว
อย่างนี้
อ้าวหักว่า12บ่แม่นบ่
แม่น้องเยี่ยมน่ะเป็นลู
เหลือเก้า
อ๋อ
กกัน
เหลือเก้า
สุดท้ายเลยเนาะ
อืม
ลูกหลาน
ลูกหลา
<laughs>
ลูกหลาเนี่ยงามกว่าโง่ได้ปะลูกเลย
เออ <laughs>
คือแม่น้องเยี่ยมเลยย่องกันอีกปลาลุง
แม่น้องมีของกินอีกบ่
เมื่อป่าจะเอา หมออีก
เจ็บน้อยนะบ่สอเลยมื้อนี้แม่สิแม่นเพิ่นหิวข้าวบ่ลุงเอ้ย
เอาหมอ
เอา
แซ่บ
แซ่บปลาโทษแซ่บๆแม่เบิ้งป้าสิใส่อีกยังอยู่เครื่องหมอ
แต่ทีนี้บ่มา
อื
โอ้ย
มีแต่หน่อไม้นี่บ่
อืม
กินเลย
หอมเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ตะกี้ว่าจะเอา
โอ้
หอมบ่
ตะกี้ว่าจะเอาโลหนึ่ง
<laughs>
สอง
เออตะกี้จะเอา2 โล 100
2 โลก็ 100 บาท
2 โล100 บาทพุ่นลุงอันนี้50 บาทพุ่นลุงเอ้ย
หน่อไม้นี่ว่า2 โลละบาท
อืม
แม่น้องเยี่ยมเดือดใจขนาดได้
พอดีแซ่บหน่อไม้นะมันเป็นอันนั้นนะ
เป็นไงงาม
แม่นมีแดงงามเขาขายดิ
กินนี่ได้ร้านเคย
คนหน้ามัน ไปหน้ามัน
แซ่บบ่นะ
อ้าวกระปูกับมันนะ
วนเด้อปูน
กระปูหวย
ทำไมน่ะแกงใส่กระดูกเนาะแต่แซ่บ
กระดูกง่วงแซ่
มีกระดูกเนาะ
แม่น
แม่น้องเยี่ยมแกงเลยครับกระบอกแซ่บๆเนาะ
น้ำแข็งเลย
เอากระดูกง่วงมันนะ
อืม
อื้อก็ทำเลยใหญ่ ข้างใน
อื้อน่ะไหน
เจ็บแถว
แซ่บบ่น้องเยน้องมดน้องมี่
<laughs> น้องเข้ามาได้ละกินใช่บ่ลุงเอ้ย
น้องมดไว้ได้กินแล้วห้องน้องมดก่อน
เออ เออ
แซ่บบ่น้องมี่
มัน
เออ
ไม่ได้หรอก กินก่อน
พักกับพักอันนั้นสำเนาะ
อืม
พักใบบัวบกแก่ห่อนในหอม
มี่ มี่
อยู่มัน เนาะ พอคักนี่
บ่ได้คิ้วเนาะร้านเคยหาเนาะ
มาบ่มาไป มาไป
อืม
ไปเลย
ไม่กินน้ำอ้ายกินน้ำอ้าย
ย่อไปใส่บัด
มา
อืม
กินบ่เดียวกันเขาแยกวงให้ได้ยังสิไป
ไปกินน้ำกัน
อืม <laughs>
งามโพดงามบ่โพดกินน้ำกันเลยนะ
กินน้ำกันโล
มีหดหยาพักกระแยงก็ได้ เลือกข้าวเหนียวร้านเคย
เจ้า
เขา
เอาเจ้ากันยังอยู่นั่นน่ะหมอนะตักเอามากิน
นี่แหละ
เหนียวหุง เราหุงเราบ่หุงบ่ได้ยากแล้วหุง หุงมันข้าวเจ้านะ
ยำมะ
นั่งเยี่ยม
ยำกันเขา
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวหนึ่งแล้วไปหุงใส่ไผ่ปดอกอกแล้วก็หมอน้ำเบิดนะดิ
แบะ
ไข่ใหม่หมอแล้วเอามากินเลย
บ่ได้ใหม่
นี่ได้ดิ
เห็นว่าก็ได้
ได้กินเนาะ
แม่นบ่ยาก
แต่แล้วบ่อยากเรานะ น้องเมลนั่น เราอันมักง่ายเดี๋ยวหน่อยนึง
แบะ เป็นทางของเป็นครับ เกิดอยู่
บ่เผ็ด บ่เผ็ดนะเฮ้ย
ไปหนึ่งใส่กระผวดนะ
ถ้าบ่เสียบหมอบ่
จักงามได้สิได้กิน
ใช่
ฮอในนมัสขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนมัสด้วยนะปะลุง
มันสิบ่ได้กิน
สบายดี
แล้วพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี